พี่เน่ ทำอะไรลูก หึ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรครับอยากกินนมเหรอ ฮะ กินนม อ่ะเออเออโอเค อยากกินนมเหรอกินดิ กินกินอ้ำอ้ำ อ้ำ เมะลงไหม นอนไหม หึ กินเร็ว นอนเพิ่งตื่นเหรอทำไมหน้าตาอย่างนั้นอย่าเคาะอย่าเคาะ เนี่ยเดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวมันแตก เอากินกินกินดีๆ อย่าเคาะเดี๋ยวมันแตก หน้าตาทำไมไม่สื่น ฮะ นอน เพิ่งตื่นนะ อ๋อกิน จับจับกินจับกินจับกินดีๆกิน อ้าว เออ อ๋อ กินเลยลูก กินเร็วพี่เน่กินเร็ว เอาใส่ปากดิเออ ไม่กินก็เก็บ อย่าเคาะอย่าเคาะอย่าเคาะ <laughs> อย่าเคาะ อย่าเคาะ เอออย่าเคาะ อย่าเคาะ อืม อย่าเคาะ เอา อย่าเคาะ ฮะ หืม ทำอะไร เอ้า ไปเทนมเล่นทำไมล่ะวันนี้ฮะ ไปเทนมเล่นทำไมล่ะ ฮะ พี่เน่เทนมเล่นทำไมล่ะฮะ ฮะ ฮะพี่เน่เทลงเล่นทำไมล่ะ หืม ฮะ เทลงเล่นทำไมวะ หืม เทนมเล่นทำไมวะ แม่จ๋าไปไหน แม่จ๋าไปไหน แม่ไปไหน ฮะแม่ไปไหน ฮะ หาแม่ดิ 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 มันสีแตก มันสีแตก มันสีแตก
พี่เน่ ทำอะไร ฮะ ทำอะไร
อืมเนี่ย เฮ้ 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 เดี๋ยวซีดนมเล่น บอกว่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้คอยเห็น
นี่หัวละ นี่หัวละ
นี่ว่าเคยเห็นแมวปล่อยฝูง
เอ้าจำเมียไม่ได้ปะ อันนี้
ยังเคยปล่อยฝูงเป็นหัวหลอกเลย
มันจำไม่ได้
นั่น หัวหลอก หัวหลอก มันด่าข่อยเป็นไผ
อ่ะจ้า
มันด่าข่อยเป็นไผ
จ้า จ้าเอ จ้าเอใหญ่แล้ว เล่นกับใหญ่แล้ว เล่นกับใหญ่ เล่นกับใหญ่แล้ว เออ เออ
ร้านไปใช้มือนี่
เล่นกับใหญ่แล้ว เร็วเร็วเร็วเล่นกับใหญ่แล้ว
เมื่อเช้านี้มันเห็นหมา หาหกตัว
เจ้
เออเห็นกับว่าของ ไทยวะติ ผู้ใดน้อวะติ บ่ เอ้า
อืม อืม
มันอยู่เมืองมันกัดอันนั้น
มันขั้นแขว
เขียวมันที่ขึ้นเด้เนาะ
อืม
เขียวทั้งเทิงนี่ออก
<laughs> มันหยาด มาหาพ่อพี่มา มาหาพ่อพี่มาเนี่ย เนี่ย พี่เนี่ย เคาะเล่นเคาะนั่นเคาะหัวเจ้าของกันตอน <laughs> ให้ตอนพี่น้อง กวดนมเคาะหัวโยนไปโยนมา ถือหัวเจ้าของก็ให้
นอนมาซืน หิวนอนดิ นี่
นี่ นั่นดิแม่ นั่นดิ นั่นดิแม่
จ้าเอ๋
เห็นปะนั่นเห็นปะ
หอมเด้ คนหยังมาหอมเถอะเนาะ คนอีหยังมาหอม คุณไปหาพ่อคุณ ไป เนเน่คนสวย เนเน่ เนเน่คนสวยจ้า เนเน่คนสวย โอ้ไม่สวย ไม่สวยเหรอ
หัวจิโคกโต๊ะเด้อ
เนเน่คนสวย
จิเลียโต๊ะนั่นเห็นหยังเลียหมด
หนักพื้นยังเลีย
เออ ขนาดพื้นรองเท้าเลียหมด อืม จับได้หยังเลียหมด อืม
อย่า
เกิดน้ำลายบัดนี้
แม่บ่มักคนแลบลิ้น
อืม ไป ไปก่อนพี่น้อง นี่นี่ นี่นี่จำแม่บ่ได้ ครับผม